สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องสงกรานต์พารวยจะมาตามแนวทางพ่อยันเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากพ่อยันไปจับอ่าปิงปองนำปู่ขาวแล้ว ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะพี่น้องก็มาตามกันเลยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อยันสวัสดีค่ะ เป็นจังใดเนาะเป็นจังใดฝันคือได้ยินว่าฝันดีแล้วเนาะ
สวัสดีครับ เอา ไปจับปิงปองนำปู่ขาวแล้วมานอนฝันอะไรเอางัวเอาควายไปไปเลี้ยงหลายเต็มทาง
อืมโอ้
ไปเลี้ยงหมู่บักใหญ่พุ่นแล้วแต่ว่าไปกลับมาแล้วหั่นมา
แสดงว่าเลขเข้าแล้วนี่เนาะเลขปู่ขาว
เฮียนไผวิ เฮียนไผวิเพิ่นว่าเฮียนไผวิเป็นงานแล้วมาเมียนเฮียนเมียนหยังซอยเพิ่น
อืม อืม
เมียนเพิ่นเห็นปืนก็เลยเก็บไปห้อยไว้ตารางเฮียนแม่ลาเก็บเมียนไว้จากเฮียน
แม่ใหญ่ล่าแม่ใหญ่ล่าตีที่เคยบอกบอกเลขถูกแม่นบ่
อืมแม่ลาตี เก็บไปห้อยไว้หั่นตารางเฮียนเพิ่นนั่นล่ะ
อืม อืม
เก็บเมียนเฮียนเมียนหยังซอยเขาเจ้าว่าเพิ่นสิเฮ็ดงานสิมีบุญว่าซั่นว่า
อืม เป็นฝันเป็นตอนเป็นโตไปเลย
ก็เลยไปเมียน เฮียนเมียนซ่านออกไปพ้อปืนก็เลยไปห้อยไว้ตารางเฮียนแม่ลา
อืม พี่น้องว่าจั่งใดน้อบาดนี้พ้อปืนล่ะเอาไปห้อยไว้เรือนเพิ่น
นั่นล่ะจั่งว่าไป
เออ
มันเกี่ยวกันบ่กับอั่นไปจกปิงปองน่ะมันฝันดีบ่ฝันดี
อืม จกปิงปอง ตอนจกปิงปองมาแล้วก็ฝันจั่งซี้
อืมมานอนฝันจั่งซี้ล่ะ
แต่ว่ามันก็เกี่ยวตอนที่ว่าไปไล่เอางัวเอาควายน่ะ หรือว่าเลขเพิ่นจะเข้า
อืม งัวควาย
เลขปิงปองเพิ่นจะเข้าหรือจั่งใด
หมู่ใหญ่ล่ะ
เนาะพี่น้องก็พิจารณาเอาใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องก็อยากเว้าให้มันได้สี่ห้านาทีเนาะค่ะก็แต่กี้ก็เคยถูกอยู่นี่เนาะพ่อยันเคยถูกอยู่นี่เนาะ
ถูกอยู่
เคยเคยได้
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ได้
อืมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ได้อยู่
อืมหกสี่
เออ เอาจ่อๆนี่คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะได้เนาะอ่าแล้วห้ามบ่ได้ตามพอจักเทียบ่โดนอ่าสองงวดบ่ได้ตามเนาะค่ะเนาะมีแต่ให้งวดบางหันก็จับปิงปองกับมีพ่อพอสมปองไปจับก็ถูก
อืม อืมเข้าแล้วของเพิ่น
อืมแต่ว่างวดนี้ก็ไปจับกะมีแต่ไปประเทศเพื่อนบ้านเนาะมื้อนั้นก็เลยเจ็ดสี่เนาะ
ออกอยู่เบิดมื้อ
เออออกอยู่หมดมือออกน้อยอยู่หมดมือค่ะ พอไปจับปิงปองก็เลย แล้วก็มาฝันเนาะฝันว่าได้งัวได้ควายไล่งัวไล่ควายก็อาจจะเลขจะเข้าหรือจังใดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าฝันว่าเอาปืนไปไว้เฮียนแม่ใหญ่ล่า
เวลาไปห้อยไว้ตารางเรือนเพิ่น
แล้วบัดนี้เลขบ้านเพิ่นสิตัวใดนะ
เก็บออกจากเรือน สองแปดเท่าใด
เออสองสองแปดสามไปถามเพิ่นแล้วล่ะ ค่ะแอดก็ไปถามเพิ่นอยู่ดอก สองแปดสาม ก็มาแยกแยะให้แปดสามสองแปด อยู่ดอกพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเพิ่นก็ฝันซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้คือเลขปิงปอง ที่เพิ่นไปจับเนาะค่ะคาเทียเพิ่นฝันจังว่าไหลงัวไหลควายเขาคอกคาเทียมันมา เลขปิงปองเนาะค่ะ ของ ปูขาวนะคะนี่ก็ที่เอาขึ้นโชว์นำ อันนี้ก็คือเลขบ้าน แม่ลาตีเนาะค่ะพี่น้อง เลขบ้านแม่ลาตี สองแปดสามแอด ก็เลยตัดให้แปดสามสองแปดเนาะค่ะ ก็ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ขอฝาก นี่คือเลขพ่อยันเนาะค่ะจับปิงปองได้อันนี้ เพิ่นจับปิงปองมาแล้วเพิ่นก็ฝันดีเด้ล่ะค่ะ เพิ่นฝันว่าเอาปืนไปไว้เฮียนแม่ใหญ่ลาตีที่เพิ่นเคยบอกเลข ถือหกหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง คาเทียเป็นเลขบ้านของเพิ่นคาเทียแปดมาเนาะค่ะงวดนี้เนาะ ก็เอาไว้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ
เสี่ยงเบิ่งลองเบิ่ง
เออลองเบิ่ง
เที่ยมันได้
คาเทียมันเข่าเนาะค่ะเลขมันก็มีเข่ามีหลุดเนาะค่ะก็ เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ดนะคะพี่น้อง ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดซับสไครบ์ให้กับทางช่องในเด้อค่ะพี่น้อง กะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะขอให้โชคโชคมันมันๆนะคะ